สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Science Around Us ค่ะ และในวันนี้นะคะนายจะพาท่านผู้ชมทุกท่าน ไปรู้จักกับหุ่นยนต์เก็บขยะทางน้ำและสีขนของลาบราดอร์ซึ่งจะมีความสำคัญอย่างไรไปชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Science Around Us รายการที่เราจะมาเล่าสาระความรู้ และเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ที่คุณผู้ชมพลาดไม่ได้เลยนะครับ
เพราะวิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเราค่ะ
ครับผมพลนวพลเชื่อมวราศาสตร์และ
ดิฉันนานาดาถาวรกูล เอ้ยค่ะ
ครับ พี่เอ๋ยครับ ตอนนี้พี่เอ๋ยเห็นไหมครับว่าแหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำลำธารในโลกของเราเนี่ยเต็มไปด้วยมลพิษและขยะเยอะแยะมากมาย จนอุปโภคบริโภคไม่ได้เลยนะครับ
จริงค่ะพลและสาเหตุหลักของปัญหาเหล่านี้นะคะ นั่นเกิดจากการทิ้งขยะลงสู่แม่น้ำลำคลองค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นก็นำสู่ข่าวแรกของเราครับ ข่าวแรกที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะครับ เป็นงานวิจัยเกี่ยวกับหุ่นยนต์เก็บขยะครับ ซึ่งมีแนวคิดเพื่อช่วยแก้ไขปัญหามลพิษขยะตามแม่น้ำลำคลองต่างๆ ที่จะส่งผลเสียต่อสุขภาพอนามัยในชีวิตของมนุษย์แหละครับ นวัตกรรมชิ้นนี้มีชื่อว่า Trashbot ครับ ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นโดยกลุ่ม Urban Rivers ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรในเมืองชิคาโกของสหรัฐอเมริกา โดยมีเป้าหมายสำคัญในการแก้ไขปัญหาขยะตามแม่น้ำลำคลอง หุ่นยนต์นี้สามารถบังคับได้จากระยะไกล เป็นถังขยะแบบอัตโนมัติ มีกล้องและเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต ออกแบบมาให้ลอยน้ำและสามารถคัดแยกขยะที่รีไซเคิลได้ ซึ่งกระบวนการนี้ยังจะช่วยเพิ่มผลผลิตการรีไซเคิลและลดการปนเปื้อนในแม่น้ำลำคลองได้ด้วยนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหุ่นยนต์ Trashbot ได้ถูกนำไปทดลองใช้ในแม่น้ำชิคาโกแล้วนะครับ
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะพลว่ามนุษย์เราเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์และสามารถประดิษฐ์หุ่นยนต์ออกมาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาสิ่งแวดล้อมได้ค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับผม แต่ไม่หมดเพียงแค่นั้นนะครับ เพราะว่ากลุ่ม Urban Rivers เนี่ยยังคงพัฒนาหุ่นยนต์นี้ต่อไป ให้สามารถจดจำและจำแนกประเภทของขยะได้ เพื่อที่จะได้นำไปใช้ในแหล่งน้ำจริงๆบนโลกของเราแหละครับ
ฟังพลพูดอย่างนี้แล้วนะคะ พี่ชักอยากจะเห็นแล้วสิคะว่าถ้าหุ่นยนต์ตัวนี้พัฒนาต่อไปจะสามารถแก้ไขปัญหาขยะในแม่น้ำลำคลองได้มากแค่ไหนค่ะ
ผมเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่าเป็นงานวิจัยดีๆ ที่จะช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมของโลกเราแหละครับ
แต่ทางที่ดีนะคะ เราทุกคนค่ะควรที่จะตระหนักนะคะ และช่วยกันดูแลแม่น้ำลำคลองให้ใสสะอาดค่ะ เพราะถ้าสิ่งแวดล้อมไม่ดีชีวิตเราก็จะไม่ดีไปด้วยค่ะผล
ใช่แล้วแหละครับ พี่เอ๋ยครับในช่วงหน้าช่วงสาระน่ารู้พี่เอ๋ยมีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้เราฟังครับ
เรื่องของสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์ค่ะพลแต่อยากรู้ใช่ไหมคะว่าจะเป็นยังไงพบกันช่วงหน้าค่ะ
องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มุ่งมั่นที่จะพัฒนาชาติด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม กับการสร้างแรงบันดาลใจ ผ่านการบริการแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศ อพวช รวมสร้างสังคมวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาชาติอย่างยั่งยืน
พลคะพลรู้จักสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์ไหมคะ
รู้จักครับแอบอยากเลี้ยงเหมือนกันนะครับ
เพื่อให้พลตัดสินใจได้ง่ายขึ้นค่ะช่วงสาระน่ารู้วันนี้ค่ะที่มีเรื่องของสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์ที่ขนของมันเนี่ยสามารถบอกอายุได้ค่ะพล
เดี๋ยวนะฮะขนกับอายุมันไม่น่าจะเกี่ยวกันไหมฮะ
อย่างนี้ค่ะพลเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังค่ะเจ้าสุนัขแสนรู้พันธุ์ลาบราดอร์รีทรีเวอร์ที่คนรักสุนัขทั่วโลกนิยมเลี้ยงกันอย่างแพร่หลายนั้นนะคะทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยซิดนีย์ของออสเตรเลียวิจัยว่าหากมีขนสีที่ต่างกันจะมีอายุขัยที่ยืนยาวไม่เท่ากันค่ะ หลังจากที่ทีมนักวิจัยได้ศึกษาสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์จำนวน 33,000 ตัวในสหราชอาณาจักร พบว่าสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์สีช็อกโกแลตมีแนวโน้มที่จะอายุสั้นมากกว่าสีอื่นๆในพันธุ์เดียวกัน เพราะสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์สีช็อกโกแลตเป็นลักษณะของยีนด้อยจึงมีสุขภาพไม่แข็งแรงมีความเสี่ยงเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บสูงกว่าสีอื่นๆส่วนสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์สีดำและสีครีมจะมีอายุเฉลี่ย อยู่ที่ประมาณ 12 ปีขณะที่สุนัขพันธุ์ลาบราดอร์สีช็อกโกแลตมีอายุเฉลี่ยอยู่แค่ 10 ปี 7 เดือนเท่านั้นเองค่ะ โดยผลวิจัยพบว่าสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์สีช็อกโกแลตมีอาการติดเชื้อในหูมากกว่าสุนัขอื่นๆถึง 2 เท่าและมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคผิวหนังอักเสบมากกว่าสุนัขอื่นๆถึง 4 เท่าด้วยกันค่ะ
โหไม่อยากจะนึกเลยนะครับว่าเพียงแค่สีขนเนี่ยจะบอกถึงอายุขัยของสุนัขได้ด้วยแหละครับ
ใช่แล้วค่ะพลพี่ก็นึกไม่ถึงเหมือนกันค่ะว่างานวิจัยนี้นะคะถึงแม้จะไม่ใช่สุนัขทุกพันธุ์แต่อย่างน้อยค่ะมันก็ทำให้เรารู้ว่าก่อนที่เราจะรับลูกสุนัขมาเลี้ยงเนี่ยเราก็ต้องตรวจสอบดูให้ดีก่อนนะคะว่าสุนัขเป็นโรคอะไรหรือเปล่าจะรับมือยังไงและจะป้องกันยังไงค่ะพล
ใช่ครับแต่ไม่ว่ายังไงนะครับสำหรับคนรักสุนัขเนี่ยก็จะยังคงรักและอยากจะเลี้ยงอยู่ดีนั่นแหละครับแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่เอ๋ยสำหรับสาระน่ารู้ในวันนี้นะครับและหมดเวลาของพวกเราแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเหมือนเดิมครับสามารถติดตามพวกเราย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage และ YouTube Channel Most Science Channel นะครับ
พบกับรายการ Science Around Us ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะความรู้ที่แนทได้นำมาฝากในวันนี้ ครั้งหน้าแนทจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ